ครับสวัสดีครับผมนายเกษกคองวันนี้จะเอาพระ พิมพ์พระประธานพิมพ์ใหญ่นะครับเอามาให้ เอฟ ซี ได้ประดับรับชมนะครับ ครับนี่ก็จะแกะออกจากกรอบให้ดูนะครับว่าพระองค์นี้สวยขนาดไหนครับ นี่ครับความสวยขนาดไหนครับ ครับนี่ครับสวยมากครับ เป็นพระพิมพ์พระประธานนะครับ เป็นพิมพ์พระประธานหลวงศิษย์เป็นผู้แกะแม่พิมพ์มาถวายนะครับ สร้างส สมัย สองสามเก้าศูนย์ ยุคต้นครับอันนี้ยุคต้นครับยุคต้นพระยุคต้นนะครับ สองสามเก้าศูนย์ สองสามเก้าสอง เก้าสามเก้าสี่มานะครับ พระยุคต้นนะครับ นะครับ สร้างในวาระ ในงานฉลอง หอละหอระฆังนะครับหอระฆังบันทึกนะครับมีงานเกี่ยวกับหอระฆังครับ ลองเข้าไปอ่านประวัติศาสตร์ดูนะครับ ครับ พระพิมพ์สวยครับสวยมากครับ เห็นไหมครับดูพระเกศท่านครับ เกศแหลมปลายแหลมครับแล้วก็ กรอบหวายผ่าซี่ขอบระฆังนี่ครับ ใหญ่สวยนะครับองค์ท่านล่ำสมดุลนะครับมีความสมดุล สวยนะครับนี่ก็คือหลวงหลวงศิษย์นะครับที่เป็นผู้แกะใบพิมพ์มา เขาว่าในบันทึกไว้นะครับคือหลวงศิษย์นะครับ พิมพ์ผม ช่างหลวงนะครับ ยุคของหลวงศิษย์นะครับ นะครับสวยดูครับสวยมากนะครับ เดี๋ยวเราจะขยายด้วยกล้อง หนึ่งพันหกร้อย นะครับดูความเก่านะครับ พระนี้ก็มีอายุมากกว่าร้อย ร้อยเจ็ดสิบกว่าปีนะครับดูว่าความเก่าจะถึงจะถึงขนาดไหนครับ นะครับ สวยครับสวยมากเลยพิมพ์นี้ครับสวยจริงๆครับ แล้วพระพระพิมพ์นี้มีประวัติศาสตร์นะครับ คือได้สร้าง คือสมัยก่อนเขาขุดระฆัง ได้ที่ ที่วัดระฆังนะครับสมัยนั้นครับแล้วก็ เขาก็เอาอัญเชิญวัดระฆังเสียงดีไปไว้ที่วัดพระแก้วนะครับแล้วก็เขาก็สร้างหอระฆังขึ้นมาให้ใหม่นะครับห้า นะฮะ แล้วก็ได้ ไปสร้างพระพิมพ์วัดระฆังนะครับแล้วก็ได้ ไป กด ตอก ระฆังไว้อยู่ข้างครับคือเป็นพุทธพุทธพิมพ์พุทธจารึกไว้นะครับว่ามีเนื่องในงาน เกี่ยวกับฉลองหอระฆังนะครับหรืองานที่วัดระฆังนะครับสมัยในยุคนั้นนะครับ ครับ ดูภาพรวมๆภาพใหญ่ๆนะครับดูครับสวยไหมครับ ต่อไปท่านจะได้ดูแต่ภาพสวยๆภาพสวยๆนะครับ ภาพนี้เรา เอาลงให้เผยแผ่นะครับส่วนหนึ่งถ้าคนมีบุญวาสนาก็มาร่วมซื้อปูนซื้อกระเบื้องจ่ายค่าแรงช่างนะครับ สร้างพิพิธภัณฑ์อยู่ตอนนี้ครับเพื่อเผยแผ่ให้หลวงปู่สมเด็จพระยันโตพงศรีคังพระกุวังหน้านะครับ นะครับถ้าผู้ใดมีบุญวาสนาก็เข้ามาเข้ามาโทรมาติดต่อได้นะครับ นะครับอยากได้องค์ไหนพิมพ์ไหนที่เคยลงใน YouTube นะครับถ้ามีให้ก็ ก็ได้นะครับถ้ามีหลายองค์ก็จะแบ่งให้นะครับนะครับ นะครับให้หลายองค์นะครับถ้าคนไหนสร้างเยอะก็ได้เยอะนะครับ แต่ไม่มีการซื้อขายนะครับ ครับดูครับสวยครับเห็นไหมครับ แตกลายลานลายล้าวในพระยุคต้นครับมีข้าวน้ำอ้อยเคี่ยวนะครับ มี นี่ครับพระยุคนี้จะแก่ปูนนะครับนะครับ สวยครับเห็นไหมครับ เพราะว่าสร้างสองสามเก้าศูนย์นี่แก่ปูนสร้างพระพิมพ์ใหญ่นะครับ สวยครับ สร้าง มีพุทธจารึกไว้นะครับมีรูประฆังพุทธจารึกนะครับในงานเนื่องในงาน ฉลองหอระฆังนะครับ นะครับ หอระฆังที่เขาขุดระฆังเสียงดีได้เขาเอาไปถวาย ไปไว้ที่วัดพระแก้วแล้วก็สร้างขึ้นมาใหม่ทดแทนก็ได้ทรง ได้ก็ได้ พุทธจารึก รูประฆังไว้อยู่ด้านขวามือนะครับ นะครับ สวยครับดูครับสวยสวยมากครับ พิมพ์นี้สวยพิมพ์ใหญ่ นี่ใหญ่จริงๆครับ ใหญ่นี่ครับใครแฝนพระก็ยิ่งใหญ่ครับดีครับ ต้องใหญ่อย่างนี้ครับใหญ่อย่างนี้ครับ มาดูด้านหลังนะครับ ดูครับคราบแคลไซต์เต็มไปหมดเลยครับความเหี่ยวความหด ความย่นความย่อนะครับหดเหี่ยวนะครับ พระนี้สร้างตั้งแต่สองสามเก้าศูนย์ถึงมาสองสามเก้าหกนะครับสองสามเก้าหกนะครับ นะครับแต่ไม่รู้ว่าสร้างปีไหนกันนะครับ ต้องเข้าไปค้นคว้าว่าเขามีงานเกี่ยวกับฉลองหอ หอระฆัง ที่วัดระฆังใน ในยุค ในยุค ปีไหนนะครับต้องเข้าไปศึกษาดูครับแล้วก็จะรู้ทันทีว่าพระนี้เขาสร้างพุทธจารึกไว้ปีไหนนะครับ ที่เขามีพิมพ์พุทธจารึก รูประฆังอยู่ด้านขวาขององค์พระนะครับเราก็จะเข้าใจทันทีครับ นะครับ ดูความเก่าความเหี่ยวความหดนะครับนี่ครับ พระนี่มีมีประวัติแล้วก็มีประวัติศาสตร์นะครับ ค้นหาได้ครับ ถ้ามีหลักฐานอย่างเงี้ยเขามีพุทธจารึกพุทธพิมพ์ไว้เงี้ย เราก็จะค้นคว้าง่ายนะครับ นี่ครับผมลงขยายด้วยกล้อง หนึ่งพันหกร้อย เอ็กซ์ ให้ดูนะครับ ว่าสวยขนาดไหนนะครับ ดูนะครับ นี่ครับมีรอยลานรอยร้าวมีหดมีเหี่ยวมีย่นมีย่อนะครับมีคราบแคลไซต์มีมวลสารนะครับ นี่ครับพระโบราณเป็นอย่างนี้นะครับ เห็นไหมครับนี่แคลไซต์งอกขึ้นมาครับเป็นก้อนขาวๆครับ เนี่ยแคลไซต์พวกนี้ครับ แล้วพวกนี้เป็นผงอัญมณีครับผงอัญมณีมีมีมาตั้งแต่นานนะครับนี่ครับผงอัญมณีครับพวกนี้ครับ พวกนี้เศษผงอัญมณีที่เขา มีอัญมณีนะครับของศักดิ์สิทธิ์ของวัดระฆังต้องมีครับต้องมีถ้าส่องเข้าไปถ้าไม่มีไม่ใช่นะครับนี่ครับพวกเนี้ยใช่หมดเลยครับเนี่ยแวบๆนะครับไหมครับ ถ้าไม่มีกล้องไม่รู้หรอกครับต้องมีกล้องถึงจะรู้แวบๆไหมครับเห็นไหมครับเขาจะเล่นไฟครับพวกนี้เป็นผงอัญมณีเป็นพวก เป็นผงอัญมณีผงรัตนะนะครับ หลายๆอย่างนะครับ เนี่ยครับต้องดูครับ นี่ครับ ถ้าคนไม่มีกล้อง ก็จะดูไม่เห็นเห็นก็เห็นก็ไม่รู้อะไร เห็นไหมครับความเหี่ยวความหดความย่นความย่อนะครับ นี่ความเหี่ยวความหยดความความเหี่ยวครับเหมือนผิวเรานะครับ นะครับถ้าเราอายุเด็กๆหนุ่มๆเราก็ไม่ไม่ไม่เหี่ยวพอแก่มาเราก็เหี่ยวแต่พระนี้สร้างอายุมากกว่าหนึ่งร้อยเจ็ดสิบกว่าปีนะครับนึกภาพเลยครับ เขาจะเหี่ยวครับเหี่ยวหดนะครับ นะครับก็มีแคลไซต์นะครับแคลไซต์นะครับ แคลไซต์งอกขึ้นมาครับนี่ครับซ่อมนะครับนะครับ แคลไซต์งอกขึ้นมาครับเราเม็ดเม็ดมีเม็ดเม็ดศิลาที่คุณด้วยนะครับเห็นไหมครับ เม็ดศิลาที่คุณนะครับเรามีแคลไซต์งอกขึ้นมาครับ แล้วก็มีคราบน้ำอ้อยเคี่ยวให้เราเห็นด้วยครับเห็นไหมครับคือส่วนผสมนะครับคือดำๆครับ คราบน้ำอ้อยเคี่ยวนะครับดูภาพมีสูงมีต่ำไม่เท่ากันครับดูครับ ดูครับเนี่ยความสูงความต่ำไม่เท่ากันนะครับเปลี่ยนแปลงทางโครงสร้างทางกายภาพคือมีสูงมีต่ำนะครับ นะครับดูครับ นี่ครับ ของเก่าทำเป็นอย่างนี้ครับก็มีคราบนะครับคราบน้ำว่านคราบลัก คราบเกสรนะครับคราบลักคราบเกสรนะครับแล้วครับคราบน้ำว่านนะครับว่าง่ายครับ นี่ครับ นี่ก็อันนี้ก็เป็นคราบนี่ครับคราบนี่คราบดินดินดินนะครับคราบดินศักดิ์สิทธิ์นะครับนะครับคราบดินศักดิ์สิทธิ์นะครับนี่ครับ คราบดินศักดิ์สิทธิ์นะครับอันนี้ครับนี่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  สีนี่ครับเนี่ยสีนี้ครับนี่ต้องมีครับพระสมเด็จคลังต้องมีสีนี้ครับสีนี้ครับสำคัญที่สุดนะครับ พระสมเด็จระฆังต้องมีสีนี้ครับสีแดงส้มนี่ครับ นี่ครับเม็ดเล็กเม็ดใหญ่ต้องมีนะครับแล้วก็มีสีสีฟ้าสีเขียวนะครับต้องมีครับนะครับถ้าเป็นพระสมเด็จระฆังพระวัดระฆังจะมีครับ นี่ครับ นี่ครับดูเถอะครับต้องมีครับนี่ครับ เนี่ย ต้องมีครับ มีเล็กมีน้อยก็ต้องมีนะครับ บางองค์มีแค่เม็ดเดียวนะครับ บางองค์ก็มีหลายเม็ดนะครับ ดูความเก่าแตกลานลานล้าวมีสูงมีต่ำไม่เท่ากันเห็นไหมครับนี่ครับเห็นไหมครับ มีสูงมีต่ำไม่เท่ากันมีรอยลานรอยร้าวมีรอยคราบของสายวิ่งซ่อมไปเรื่อยๆนะครับคือซ่อมตัวเองได้นะครับ นี่ครับเห็นไหมครับ นี่ก็คือพระสมเด็จระฆังจะเป็นอย่างนี้นะครับ นี่คือพระสมเด็จระฆังไม่ใช่ที่อื่นนะครับวัดระฆังเลยนะครับ เพราะว่ามีผู้จารึก ต่อโค้ด ระฆังไว้เลยนะครับ เป็นพิมพ์ใหญ่สวยมากครับนี่ครับมวลสารชัดเจนครับมีของให้เห็นชัดเจนนะครับ นี่ครับ มีแคลไซต์งอกขึ้นมาครับนี่มีแคลไซต์นะครับดูแคลไซต์ถ้าพระอายุหนึ่งร้อยเจ็ดสิบกว่าปีแคลไซต์จะเป็นอย่างนี้ครับนี่ครับงอกขึ้นมาอย่างนี้นะครับ นี่ครับนี่คือแคลไซต์นะครับงอกปิดหลุมนะครับแล้วจะมีคราบดินศักดิ์สิทธิ์นะครับโอ้นี่เจอแล้วครับเม็ดสีฟ้าครับนี่ครับนี่ครับเจอแล้วครับ เม็ดนิดเดียวครับนี่ครับเจอแล้วครับนี่นี่ครับเห็นไหมครับนี่แคลไซต์นะครับแคลไซต์ไม่ใช่ไม่ใช่เม็ดศิลาที่คุณนะครับแคลไซต์นะครับเจอเม็ด เม็ดที่สำคัญของพระสมเด็จวัดระฆังนะครับ ต้องมีครับนี่คราบดินศักดิ์สิทธิ์สีเขียวครับ นี่พวกแดงๆพวกอัญมณีครับพวกรัตนะ พวก นี่ครับของของศักดิ์สิทธิ์ทั้งนั้นเลยครับ นี่ถ้าเราขยายเราจะเห็นแล้วครับพวกนี้ครับน้ำว่านครับ นี่ครับน้ำว่านพวกนี้ครับน้ำว่าน นี่ครับเต็มเลยครับโรยเต็มเลยครับเนี่ย พวก เศษผงพวกผงของศักดิ์สิทธิ์นะครับจุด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 วันนี้ใช่หมดเลยครับถ้าเราขยายจะเห็นเลยครับ เนี่ยสวยครับนี่ครับรูประฆัง รูประฆังเสียงดีครับเดี๋ยวลองเข้าไปในมีมีเขียวๆอะไรเล็กๆครับ อ่าเจอแล้วครับนี่ครับนี่ครับคราบดินศักดิ์สิทธิ์ดินเจ็ดป่านะครับเห็นไหมครับ นี่ครับแล้วก็แคลไซต์ครับ นี่ครับ สวยครับสวยนี่โหนี่ครับ การเสื่อมเสื่อมสภาพครับ ย่อยสลายนะครับนี่ครับแล้วแคลไซต์งอกแล้วครับ คือคราบน้ำอ้อยเคี่ยวนะครับตกค้างแล้วก็ ยังไม่ยังไม่ยุ่ยออกหมดครับ ยังไม่ผุออกหมดแล้วก็มีแคลไซต์งอกงอกขึ้นมาตามเลยครับเราจะปิดหลุมครับปิดหลุมนี้ครับ เดี๋ยวก็เริ่มปิดกันแล้วครับนี่ครับ ปิดยังไม่หมดครับ นี่ครับ เนี่ยคือธรรมชาติครับเห็นไหมครับ เป็นชั้นชั้นชั้นด้านในครับเห็นไหมครับ ฝีมือมนุษย์ทำไม่ได้นะครับต้องเป็นธรรมชาตินะครับเห็นไหมครับ นี่ครับ นี่คือพระสมเด็จระฆังนะครับ ถ้าสมัยก่อนก็โหประมูลกันราคาไม่ไม่ไม่หวานไม่ไหวครับสมัยก่อนคน เขาก็หากันครับ แต่คนมีเขาไม่คนมีเขาไม่เปิดเผยนะครับแต่ตอนนี้เปิดเผยได้แล้วครับเพราะว่าเราจะสร้างผลิตภัณฑ์นะครับ นี่ครับของดีๆเป็นอย่างนี้นะครับ นี่ครับ นี่คราบดำๆนี่ คราบลักหรือคราบคราบลักหรือคราบ คราบถ้าไม่ใช่คราบลักก็จะเป็น พวกคราบน้ำว่านคราบเกสรนะครับคือคราบน้ำว่าน เพราะว่าพระองค์นี้เขาไม่ได้ลงรักมาครับ แต่ลงรักมาไหมครับดูอีกทีครับ เพราะว่าพระอายุมาก โอ้อาจจะเป็นรักก็ได้ครับแต่ก็ไม่แน่ครับอาจจะเป็นน้ำว่านครับเพราะตัวนี้เป็นที่ต่ำ อยู่ที่ในหุบที่ต่ำนะครับ เพราะว่ามันมีน้ำน้ำไหลลงมาครับนี่ครับอยู่ในที่ต่ำ ถ้าถ้าใช่ก็เป็นรักนะครับอาจจะลงรักดำไว้ครับ รักดำอย่างไม้ไว้ครับ ดูครับ เพราะว่าคราบแคลไซต์ก็งอกทับหมดแล้ว สวยครับ สวย เดี๋ยวดูดูด้านหลังอีกนะครับ นี่ด้านหลังครับ โอ้มีขับตะไคร่นะครับ ขับตะไคร่นะครับ ที่บอกว่าสมเด็จคลังเนี่ยมีน้ำขับตะไคร่ขับตะไคร่คือข้าน้ำว่านนะครับ มีหลายสีสีเขียวครับตะไคร่คาบน้ำว่านคาบดินศักดิ์สิทธิ์นะครับนี่ครับ เป็นอย่างนี้ครับ นี่แหละครับพระสมเด็จพระคลังเป็นอย่างนี้นะครับ แล้วไอ้แล้วอันนี้ก็อะไรครับนี่ ผมพุทธคุณทั้งห้าครับ โอ้ครับตะไคร่ครับ นี่เจอแล้วครับนี่ครับนี่นี่พระสมเด็จคลังต้องมีครับนี่ครับสีนี้ครับนี่เห็นไหมครับเจอแล้วครับ นี่ครับ ต้องมีครับนี่ครับเจอแล้วครับ นี่ครับพระสมเด็จคลังต้องมีครับ สีส้มสี สีฟ้านี่ครับต้องมีครับสีเหลืองสีขาว ต้องมีแต่มีเล็กมีน้อยก็ต้องมีครับ แล้วก็พวกนี้ครับเหล็กไหลผงไผ่ดำก็ต้องมีครับ ต้องมีครับมีน้อยมีมากก็ต้องมีนะครับ แล้วข้าวน้ำอ้อยน้ำเคี่ยวพวกนี้ต้องเห็นนะครับนี่ครับ คือพวกนี้กำลังเน่าครับคือเขาจะย่อยสลายครับย่อยสลายแล้วทิ้งเป็นหลุมนะครับนี่ครับ ดูครับเนี่ยเขาย่อยสลายแบบนี้ครับ เขาจับตัวเป็นก้อนแล้วก็ย่อยสลายเสื่อมสภาพเนี่ยเขาจะทิ้งเป็นหลุมนะครับนี่ครับอันนี้ทิ้งไม่ทันเขาเจอแคลไซต์งอก งอกก่อนครับนะครับ บอกองค์ไหนที่ทิ้งออกมาได้หลุดออกมาได้ก็แคลไซต์ก็ปิดอย่างนี้ครับนี่นี่แคลไซต์ก็ปิดอย่างนี้ครับ นี่ปิดแล้วนะครับเห็นไหมปิดหลุมยังปิดไม่หมดนะครับนี่นะครับ แคลไซต์จะงอกแบบนี้นะครับเป็นก้อนๆอย่างนี้นะครับบางคนว่าเม็ดเม็ดศิลาที่คุณไม่ใช่นะครับคือแคลไซต์นะครับ แคลไซต์เพราะพระอายุต้องร้อยเจ็ดสิบกว่าปีพระเพราะเนื้อพระเขามีความชื้นมากครับ มีความชื้นเพราะพระเขาจะอ่ามีความชื้นของพวกมวลสารของพระที่ตัวส่วนผสมครับ นะครับแล้วก็ผ่านเวลามา นี่ครับผ่านเวลามาร้อยกับร้อยเจ็ดสิบปีนะครับ นี่ครับนี่สีนี้ครับนี่สีพระสุริยคังครับ นะครับ นี่แคลไซต์ครับนี่กำลังงอกขึ้นมา นี่ครับดูแคลไซต์กำลังงอก กำลังจะปิดนะครับนะครับ นี่ครับพระสุริยคังก็เป็นอย่างนี้นะครับ ดูไว้ครับเนี่ยดูดูภาพรวมครับ นี่คือภาพรวมครับความเหี่ยวความหดความย่น เนี่ยความเหี่ยวความหดความย่นเป็นอย่างนี้ครับนี่ครับ มีสูงมีต่ำไม่เท่ากันก็มีมวลสาร นี่ครับธรรมชาตินี่ครับ เนี่ยคือธรรมชาติเราแยกให้ดูครับ นี่ครับ เนี่ย ดำๆนี่คือเหล็กไหลผงไผ่ดำนะครับ นี่ครับดูครับ ครับ ครับคลิปนี้จบเพียงแค่นี้นะครับ ครับสวัสดีครับ